โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับทนายสงกรานต์และหมวยอริสลาในรายการโหนกระแส
แต่เช้า
<laughs> ต้องเสียงนี้เลยนะคะ
เสียงนี้เลยครับพี่หมวยครับ
ค่ะวันนี้มาทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยหนึ่งวันค่ะ
ครับ เห็นบอกพี่หนุ่มติดภารกิจสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ วันนี้มีหลายข่าวเลยนะคะที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
คดีนี้คดีใหญ่เลยนะคะกรณีของป้าบัวลอย
โอ้
ที่ไปจ้างวานฆ่า
ครับ
นายอนันต์เป็นชายเร่ร่อนค่ะแล้วสุดท้ายป้าบัวลอยเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์แล้วก็ทำให้กับนายอนันต์หลายกองด้วยนะคะ
ครับ โอ้โห
รวมแล้วเนี่ยห้าแสนบาทรับไปแต่ว่าป้าบัวลอยยังคงให้การภาคเศษอยู่ค่ะว่าเขาไม่ได้จ้างนายปั่นแก้วไปฆ่านายอนันต์เพียงแค่ให้นายปั่นแก้วไปสั่งสอนเท่านั้นเอง
โอ้สั่งสอนยังไงฟันฉับฉับฉับ
ค่ะ
คอเกือบขาดเลยนะพี่หมวย
ใช่ค่ะจากท้ายทอยขึ้นไปถึงศีรษะ
โอ้โหแต่ดูพฤติการเห็นบอกว่าจากตำรวจได้ไปสืบสวนเนี่ยเห็นบอกว่านางบัวลอยเนี่ยฮะทำฌาปนกิจให้กับผู้อื่นหลายราย
อืม
แล้วตัวเองก็รับประโยชน์นะพี่หมวย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือทำให้สี่รายตายไปละสามโอ้โหโหดเหี้ยมจริงๆถูก
อันนี้เป็นฌาปนกิจของนครพิงค์ ค่ะ แล้วก็ถ้าไปดูค่ะในหมู่บ้านยังมีคนที่เสียชีวิตอย่างปริศนาอีกหลายคนนะคะตัวเลขล่าสุดที่ได้มาก็คือแปดคนในจำนวนแปดคนที่เสียชีวิตอย่างปริศนาก็มีสองคนที่เป็นอดีตสามีของป้าบัวลอยด้วย
ครับ ครับ
ค่ะคนนี้เป็นลุงจำรัดนะคะเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะคือป้าบัวลอยไปขอลูกสาวแก
อ่า
ค่ะขอกับพี่แตน
ครับ
นะคะแล้วพี่แตนก็เอาชื่อของพ่อให้
อ่า
ป้าบัวลอยก็ไปทำเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นผ่านไปเหตุการณ์เมื่อปีหกหนึ่ง ลุงจำรัดบอกว่าป้าบัวลอยมาหาที่บ้านค่ะเอาซองยามาให้สองซอง
ครับ
บอกว่าเป็นยาที่หลานเอามาจากญี่ปุ่นกินแล้วร่างกายจะแข็งแรงที่เป็นอัมพฤกษ์ที่เดินไม่ค่อยได้เนี่ยเดี๋ยวจะเดินได้
ครับ ครับ
ค่ะลุงก็เลยกินไปค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
พอกินไปผ่านไปสิบนาทีป้าเนี่ยกลับมา
ครับ
ถามว่าลุงกินยาไปยัง
อ๋อ
ลุงบอกว่ากินไปแล้ว
ครับ
ค่ะป้าบอกว่าอ้าวเอายาผิดมาให้
อ้าว
ก็เลยเอาซองที่เหลือเนี่ยกลับไป
ครับ
พอป้ากลับไปสิบนาทีเท่านั้นเอง
เป็นไงครับพี่หมวย
คือลุงบอกว่ากระวนกระวายเลยค่ะคลื่นไส้อาเจียนคันเหงื่อออกทั้งตัว
โอ้โห ครับ
ดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายแล้วก็หมดสติไป
โอ้ โอ้โห
มารู้ตัวอีกที
ครับ
โรงพยาบาลค่ะ
โอ้โหอยากให้ฌาปนกิจสงเคราะห์หลายๆรายทั่วประเทศได้มีการตรวจสอบสักทีฮะ
ค่ะแล้วก็ต้องระวังเลยนะคะเรื่องของการที่ไปแอบอ้างไปขอชื่อ
ครับ เออ
มาแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง
ครับ
เสียชีวิตจะได้เงินก้อนหนึ่งมาแบ่งกับป้าบัวลอย
ครับ อืม
เนี่ยแหละค่ะสุดท้ายก็คือเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะอย่างกรณีของลุงจำรัด
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นป้าบัวลอยเนี่ยพยายามที่จะวางยาหรือเปล่า
ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์กันต่อไป
ก็อยากให้ทางตำรวจนะครับภูธรจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สืบสวนภาคห้าลองคลี่คลายคดีนี้เพราะว่ามันกระทบต่อ
ค่ะ
สิทธิเสรีภาพรวมทั้งเรื่องของ การวางแผนไต่ตองก่อนในการฆ่าเพื่อเอาประกันสำคัญมากเลยนะครับ
ค่ะนอกจากลุงจำรัดแล้วยังมีลุงอีกคนนึงนะคะเป็นลุงอินค่ะ
ใครฮะพี่หมวย ครับ
ลุงอินเนี่ยจะเป็นคุณลุงที่ป้าบัวลอยก็ไปขอชื่อมาแล้วก็นำไปเข้าชาปนกิจสงเคราะห์แล้วป้าแกก็ส่งเงินให้
โอ้
ค่ะทางลุงอินเนี่ยบอกเลยนะคะบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเป็นข่าวเนี่ยกลัวอยากจะขอให้ทางผู้ใหญ่บ้านถอนชื่อออกมา
โอ้ นี่จะดูจากภาพหน้าจอนี่นะพี่หมวยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่คดีหลอกเงินฌาปนกิจนี่ปริศนาที่ตายคนแรกตายเมื่อสิบปีก่อนคนที่สองได้คำ นี่ฮะอยู่ๆพบกันนั่งตายในรถนะพี่หมวย
หัวใจวาย
โอ้และนายอนันต์นี่ฮะตายจากการถูกทำร้ายนี่คือล่าสุด
ค่ะ
อยากให้ตรวจสอบจริงๆจังฮะเรื่องนี้ฮะมันต้องมีคำตอบแล้วก็อยากให้สำนักงานคปภซึ่งทำหน้าที่ดูแลในเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ค่ะแต่เขาก็พยายามไปตามหาญาติของนายอนันต์ที่เป็นผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนะคะ
ครับ เป็นยังไงฮะ
ค่ะคือก็ไปเจอทางภรรยาเก่า
ครับ
ของนายอนันต์เขาก็บอกว่าก็คือป้าบัวลอยเนี่ยมาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ตัวของ
นายอนันต์เสียชีวิตก็จะมีเงินมาแบ่งแบ่งกัน
ครับ อ้าว
อ่า
โอ้นี่แสดงน่าสนใจว่าเอ้ยมีส่วนได้เสียหรือเปล่าเงินเวลาเบิกห้าแสนเนี่ยมีการเอาเข้าบัญชีของอดีตภรรยาหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
คือไปพยายามตามหาคนใกล้ชิดของนายอนันต์เพื่อจะเอาเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับทางคนใกล้ชิดคนที่มีสิทธิ์มีส่วนได้ส่วนเสีย
เออ
ที่ไม่ใช่ป้าบัวลอยที่เป็นใครก็ไม่รู้
อ่าจริงๆแล้วมันต้องระบุในผู้รับประโยชน์เลยนะพี่หมวยกรณีทำแบบไม่ต้องระบุเลยฮะอย่างเช่นครอบครัวหนึ่งเวลาหนึ่งทำชากิจสงเคราะห์เขาจะระบุเลยว่าให้กับทายาทของ
ค่ะ
ผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ระบุหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เนี่ยน่าสนใจเรื่องนี้น่าคลี่คลายมากแล้วก็การฆ่าผู้อื่นนั้นโทษสูงสุดคือประหารชีวิตตามประมวลยามาตราสองแปดแปดรองลงมาก็จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีถ้าเป็นความจริงนะฮะทั้งหมด โอ้ต่างกรรมต่างวาระเลยฮะตัวของนางบัวลอยนี่ต้องบอกว่าเหี้ยมโหดจริงๆครับ
ค่ะ อืมเป็นกรณีศึกษาเลยนะคะคดีนี้ อืมค่ะ
เห็นบอกพี่หมวยมีข่าวเรื่องคดีน้ำอุ่นเป็นไงฮะพี่หมวยฮะศาลพิพากษายังไงฮะพี่หมวย
ค่ะศาล อาญานะคะอ่านคำพิพากษาไปคดีของน้ำอุ่นค่ะก็ของน้ำอุ่นเนี่ยโดนโทษจำคุกไปแปดปีแล้วก็ยังมีแก๊งทางบ้านบางบัวทองอีกห้าคนโดนไปห้าปีสี่เดือนแต่สุดท้ายแล้วศาลให้ประกันนะคะวงเงินที่ประกันตัวน้ำอุ่นออกมานี่ก็คือ สามแสนห้าหมื่น ประกันทางห้าคนของบ้านบางบัวทองก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ยังต้องร่วมกันชดใช้เงินให้กับครอบครัวของลาลาเบลด้วย เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะ คือนี่คือบรรยากาศที่ทาง น้ำอุ่น ได้เจอกับสื่อมวลชนก็พยายามก็พยายามเข้าไปถามแหละค่ะว่าคดีนี้ผ่านมาแล้วเป็นปีเนี่ยความรู้สึกในวันนี้เป็นยังไงเขาก็บอกนะคะก็ยังคิดถึงลาลาเบลอยู่เสมอแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการทำบุญให้ตลอด
ก็ ก็ยังก็ยังก็ยังคิดถึงยังคิดถึงเบลอยู่แต่ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันมันผ่านมาแล้วก็ ก็ต้อง ก็ต้องก็ต้องสู้ต่อไป ก็ต้องพิสูจน์ความจริงต่อไป
เราอยากจะขอโทษอะไรทางพ่อกับแม่เขาไหมคะ
ก็ขอโทษที่ผมก็ไม่รู้แล้วไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้เพราะว่าตอนนั้นผมก็ ไม่ใช่ เราไม่สามารถประเมินคนได้ขณะขณะนั้นเพราะว่าผมก็ก็ดื่มเหมือนกันถ้ารู้ผมก็คงไม่พาขึ้นคอนโดอยู่แล้ว
นี่แหละครับฮะพี่หมวยฮะนี่คือจากภาพหน้าจอนี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งบ้านบางบัวทองอันนี้ศาลมีคำพิพากษาคนละห้าปีสี่เดือนเชียวนะครับ
ค่ะ
แต่มันมีจุดหนึ่งนะพี่หมวยที่พีคที่สุดที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย เชิญตัวของพ่อแม่ลาลาเบลมานั่งในรายการและมีการต่อสายถึงน้ำอุ่น และประโยคนึงที่พีคที่สุด เดี๋ยวอยากให้ฟังไปฟังพร้อมก่อนเลยฮะ
คือคือคิดว่าอยากจะขอโทษกันไหมหรือว่าคิดว่าเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวค่อยขอโทษต่อหน้าหรือยังไงอ่ะ
ถ้าเขาเปิดใจหรืออะไรถ้าแบบว่า คิดซะว่าเป็น เป็นลูกคนหนึ่งหรือเป็น อะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ขอพร้อมจะขอโทษนะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะน้ำอุ่นแม่แม่คิดว่าให้น้ำอุ่นเป็นลูกแม่ไหมเขาถาม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะเพราะว่า พฤติกรรมอ่ะ มันมันคนเราถ้าถ้ามีลูกถ้าเราเป็นแม่แล้วมีลูกแบบอย่างเงี้ย เราสมควรเหรอหนุ่ม
อืม
เป็นเราเรารับไม่ได้เหมือนกันเนาะก่อนหน้านี้ที่เจอกันในศาลมีการขอโทษไหมเออไม่
ไม่มี
แม่เราบอกว่าเอ้ยต่อหน้าสื่อเราพูดดี แต่ลับหลังไม่ใช่อย่างนี้สิ
ค่ะ
โอ้โห
แต่น้ำอุ่นก็บอกว่าคือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าไป พูดคุยยังไงแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตกเป็นจำเลยของสังคม
ครับ
อ่าเขาก็คดีความมันก็อยู่ในชั้นศาลแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแม่มีอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือยังไงเนี่ยก็ให้บอกเขาได้เปิดใจคุยกับเขาได้ เรื่องของกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายในมุมของน้ำอุ่น
ครับ ครับ
แม่เองบอกว่าหลังจากลาลาเบลเสียไปเนี่ยครอบครัวลำบากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่เองก็ก็คือได้ลูกสาวเลี้ยงดูทุกอย่างนะคะแต่ทีนี้เสาหลักของครอบครัวหายไปแม่ต้องขายรถ
ครับ ครับ ถูก ถูกฮะ โอ้
เพื่อจะเอาเงินจากการขายรถห้าแสนไปผ่อนบ้าน
ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็ที่ฟังแล้วเจ็บปวดหัวใจก็คือลูกสาวก็ยังถามหาคุณแม่อยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ อืม
ว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับมาทำไมแม่ไปสวรรค์นานจัง
ครับ
เราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อในโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
ครับ ครับ โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า นี่แหละพี่หมวยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีข่าวหนึ่งครับพี่หมวยท่านผู้ชมครับที่ดูแล้วท่านต้องใช้วิจารณญาณ
อืม
วาบวาบวาบพี่หมวยฮะเป็นเรื่องที่นายมงคลเขาเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ที่อ่างทองเขาบอกว่าลูกไก่ไก่ชนเขาได้หายไปถึงแปดตัวและปรากฏว่านี่หน้าจอนี่ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมลองดูสิครับว่ามันคืออะไรพี่หมวยแปลกมากพี่หมวยพี่หมวยว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม น่าจะเป็นแสง อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแต่ว่าชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเป็นดวงไฟ
ครับ
ที่เดี๋ยวจะเห็นว่าจะเข้ามาใกล้กล้อง
โอ้
แล้วก็ลักษณะเขาบอกว่ามียืดยืดยาวๆด้วย
ก็นี่สงสัยเขาบอกตอนแรกผมนึกว่าเป็นหิ่งห้อย
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าดวงใหญ่เท่ากับหม้อข้าวนี่สิฮะแล้วก็บอกว่าไก่เนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะติดกล้องวงจรปิดเนี่ยไก่เขาหายไปตั้งแปดตัวแล้วเป็นไก่ชนก็ด้วยนะ
ค่ะ
คุณมงคลบอกเนี่ยเขาบอกว่าไก่ก่อนหน้านี้หายไปจึงคุยกับภรรยาบอกว่าเอางี้ไม่ไหวแล้วแม่มึงไก่หายไปแปดตัวไก่ไก่ชนด้วยนะอย่างอื่นหายไม่ว่าก็เลยไปติดกล้องจนเห็นภาพภาพนี้ออกมา
อืม
หลายคนก็บอกกระสือแล้วเราถามว่าเดี๋ยวมันอยู่แถวตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองอ่างทองด้วยน่าสนใจก็คือ เขาบอกว่างานนี้แหละนะถ้ามาอีกนี่คุณมงคลกระสือก็กระสือสวะมาเจอกันหน่อยก็ไม่ยอมแล้วมีมีเสียงฟังว่าอยากฟังเสียงเหมือนกันฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าดูคุณมงคลว่ายังไงฮะ
ขามันแดงแบบเข้มเลยแต่ว่ามันมันจะเป็น กลางๆมันจะเป็นแกนแกนอ่ะมันจะเป็นแกนแกนแล้วก็มันจะมีสีแดงๆอมกลางม่วงๆนั้นมันจะแบบ บูบแล้วก็หายเงี้ยแล้วก็ไปแดงอีกนั้นอ่ะ ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่ผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็ก้มเลยเพราะใจคนลุกทั้งตัวเลยไงผมก็นึกว่าเป็นแมลงเป็นอะไรเกาะหน้ากล้อง ผมก็ วัดเลยเว้ยวัดวัดใจเลยอะผมปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วขนลุกทั้งตัวเลยผมก็นั่งลงเลยโอ้โห เหงื่อแตกเต็มตัวเลย
นี่ผมดูลีลาคุณเป็นคนเล่านี่เห็นภาพแล้วจ้าคุณหลดแล้วโอ้โหทำมือไม้โอ้โหนี่ ดูนะเขาบอกก็ซื้อกระสือเจอกันแน่เลย
ค่ะ
เขาบอกไก่ฆ่าใครอย่าแตะ
อืมตั้งกล้องเอาไว้หวังว่าจะเจอโจรที่มาขโมยลูกไก่ชนแต่ปรากฏว่าไปเจอสิ่งนี้
ครับ เออ
คือ ตอนแรกที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นกระสือแต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ
ครับ เป็นยังไงฮะ
ก็ผู้สื่อข่าวลงไปพิสูจน์
อาพิสูจน์เป็นไงฮะพี่หมวย
ไปพิสูจน์ก็ไม่เจอ
ยังไม่เจอใช่ไหมฮะ
ยังไม่เจอค่ะ
เออ
แล้วก็ไปเจอคุณมงคลคุณมงคลบอกว่าสงสัยจะเป็นดวงไฟให้โชค
เออนี่น่าสนใจก็บอกว่าไปเอาพวกกิ่งพงกิ่งไผ่อะไรนะมาล้อมกัน
ค่ะ
นี่ฮะรอบๆเห็นหน้าจอเนี่ยโหเห็นไหมฮะกิ่งไผ่รอบรั้วเลย โอ
อืม้
มันเหลือเชื่อมกันนะ
ค่ะ
อืม
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าลูกไก่ชนหายไปได้ยังไง
ครับ กันนี่แหละฮะแต่มีเรื่องหนึ่งพี่หมวยฮะ
ค่ะ
เหลือเชื่อพวกพี่หมวยบอกว่ามีเรื่องของเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสไปล่วงละเมิดผู้หญิงแล้วเป็นไงพี่หมวย
ค่ะ ค่ะ เป็นคดีข่มขืนค่ะเป็นข่มขืนอลเวง
ครับ
คือถ้าย้อนไปเนี่ยค่ะเรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่ามีผู้ปกครองพาลูกสาววัยสิบแปดปี
ครับ
ไปแจ้งความจับเจ้าอาวาสซึ่งหลังจากที่ไปแจ้งความก็เจ้าอาวาสถูกสึกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
บอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยข่มขืนแล้วก็ทำให้เด็กท้อง นี่คือภาพตอนที่นำตัวเจ้าอาวาสไปสึกนะคะหลังจากที่เป็นคดีความขึ้นมาเมื่อกันยายนปีหกสอง ทางผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สภ.หนองสองห้องว่าถูกพระอาจารย์สง่าข่มขืนลูกสาวจนท้องได้ห้าเดือน
ครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยทางเจ้าอาวาสก็ปฏิเสธนะคะบอกว่าลูกในท้องเนี่ยไม่ใช่ของเขาแต่เขารับสารภาพว่าข่มขืนจริง
อ่า อ่า
นะคะตอนที่เรื่องแดงก็คือตอนเขาอายุสิบแปดปีเด็กหญิงผู้เสียหายเด็กหญิงคนนี้บอกว่าเขาถูกเจ้าอาวาสข่มขืนมาตั้งแต่อายุสิบสามนะคะตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ครับ อืม ครับ
แต่เรื่องมาแดงตอนปีหกสองตอนเขาอายุสิบแปดปีเพราะว่าท้องห้าเดือน
ครับ
ทีนี้คดีนี้เนี่ยตอนที่เป็นคดีเด็กอายุสิบแปดสามารถที่จะยอมความกันได้ก็เลยมีการไกล่เกลี่ยจ่ายค่าเสียหายไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็หลังจากนั้นทางเจ้าอาวาสก็ถูกสึกแล้วก็ย้ายออกจากวัดไปแต่ต่อมานะคะปรากฏว่าเขาเคยข่มขืนเมื่อตอนที่เด็กคนนี้อายุสิบสามปี
ครับ โอ้โห
ก็ต้องถูกรวบตัวนะคะ
ครับ
อันนี้ถูกรวบตัวในเวลาต่อมาค่ะ ทีนี้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกในท้องของเด็กสิบแปด
เป็นยังไงฮะ
ปรากฏว่าไม่ตรงกับทางเจ้าอาวาส
แล้วไปตรงกับใครอะพี่หมวย
ไปตรงกับอดีตคนขับรถของเจ้าอาวาส
โอ้โหนี่อลเวงนี่
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
โอ้แล้วเอาเวลาไหนไปอะ
แต่ว่ามันก็จะตรงกับที่เด็กได้ให้ปากคำเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าถูกข่มขืนสองคนก็คือจากทางเจ้าอาวาส
ครับ ครับ
แล้วก็ทางคนขับรถ
โอ้โห
ค่ะทางคนขับรถเนี่ยบอกนะคะบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องทำเพราะอะไรทราบ
เพราะอะไรฮะอยากทราบจากฟังนี่ฮะลุ้นเนี่ยลุ้นตุกโกงเลย
เขาบอกว่าเขาต้องการดึงเด็กคนนี้
โอ้
ออกมาจากเจ้าอาวาส
โอ้ด้วยการข่มขืนเนี่ย
ด้วยการข่มขืน
โอ้ฟังดูดีมากเลยฮะ
แล้วก็ที่ผ่านมาในอดีต
ครับ
เคยชอบแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าลูกสาวเนี่ยแหละเป็นตัวแทนแม่
โอ้โห
ก็เลยก่อเหตุขึ้น
โอ้ฟังดูดีมากเลยนะครับ ฟังดูดีมากเลยที่ไปล่วงละเมิดน้องเขาเพื่อช่วยออกจากเจ้าวาดแล้วก็ที่ทำแบบนี้กับน้องเขาเนื่องจากรักแม่แล้วมาลงกับลูก
ค่ะ
คุกเถอะครับ
น่ะ
นี่ฮะ
มีเสียงด้วยนะคะ
จากฟังฮะ
ผม ไม่เคยล่วงละเมิดอย่างนั้นครับยอมรับว่าได้จริงๆครับแต่ไม่เคยที่จะไปร่วมร่วมรุมโทรมอนาจารไม่ครับพอดีผมเห็นในวัดนะครับผมเลยเหมือนแม่เขาผมก็เลยถามว่าลูกใครหรอ เขาก็บอกว่าลูกของคนนี้คนนี้ผมก็เลยขอเบอร์ แล้วก็คุยอยากดึงน้องออกมาจากตรงนี้ครับจะดึงออกจากตรงที่เป็น เจ้าวาดตรงนี้ผมอยากจะดึงน้องออก
ซึ่งเราก็รู้ว่า
รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ครับคลอดแล้วครับ
แล้วเราจะยังทำ
ครับ
ต่อรับเนาะ
ครับผมพูดตามความเป็นจริงเนาะ ผมเคยชอบแม่เด็กมาก่อนพอเขามีลูกออกมาผมก็เห็นและสงสารผมก็เลยดึง เด็กคนนี้ออกมาครับ
โอ้โหฟังดูเหมือนกับการทำหน้าที่พลเมืองดีเลยนะครับแต่มันไม่ใช่พลเมืองร้ายแล้วคุกเนี่ยฮะเจอข้อหาตามประมวลยามาตราสองเจ็ดเจ็ดลุมโทรมนะพี่หมวยโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
อดีตคนขับรถคนนี้ก็คือธนกรอุ้มรำนะคะ
ครับ
สองข้อหา
นี่ต้องชื่นชมทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับที่ไปดำเนินการจับกุมตัวนะครับตามกฎหมายไป
ค่ะ ถูกข้อหาเดียวใช่ไหมคะที่สงกรานต์คะ
ก็คือในเรื่องของหนึ่งลุมโทรมฮะข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนี้โทษจำคุกสี่ปีถึงยี่สิบปีและปรับตั้งแต่ แปดหมื่น ถึง สี่แสน บาทแต่ตำรวจตั้งข้อหาเรื่องของลุมโทรมสิฮะการลุมโทรมคือตั้งแต่สองคนขึ้นไปโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตนะ
ค่ะแต่เขาจากคลิปเสียงก็คือไม่ได้เป็นการรุมโทรม
อ๋อแต่เบิกความต่อศาลแบบนี้เลยฮะเบิกแบบนี้เลยนะบอกว่าที่ไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยบอกอยากให้เด็กออกจากเจ้าวาด ที่ทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเอ่อชอบแม่เบิกแบบนี้เลย เชื่อฮะ ได้ไอแน่เลยฮะคุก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 เลยฮะ
ค่ะ เราพักกันครู่เดียวนะคะเวลาผ่านไปเร็วมากเลย
เร็วมากเลยฮะ
รายการกับพี่ ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า มีเรื่องหนึ่งพี่หมวยฮะท่านผู้ชมฮะดูแล้วมันสะท้อนกันนะ
ค่ะ
ใครมีลูกมีหลานเนี่ยเวลาไปฝากเนอร์เซอรี่ให้เขาเลี้ยงเนี่ยท่านดูคลิปนี้แล้วท่านจะจะฉุกคิดอ่ะไปดูกันเลยฮะ นี่ฮะจากภาพหน้าจอนี่ท่านจับตาดูดีครับทีบอู้กระทืบเลยโอ้โห เตะโอ้โหดูสิเนี่ย
อืม
เตะเข่าอีกโอ้โหนี่เป็นเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะ ที่พ่อเนี่ย ได้คลิปตัวนี้มาแล้วก็มาโพสต์ดูสิฮะ เขามาโพสต์เป็นอุทาหรณ์อยากให้เจ้าของหรือผู้จัดการเนอร์เซอรี่เนี่ยได้เอาใจใส่อย่าใส่ใจเอาเกี่ยวเรื่องของค่าตอบแทนอย่างเดียวฮะ
อุ้ย อืม
พ่อเขาบอกว่าเจ็บปวดเหลือเกินฮะที่เขานำมาโพสต์ไม่ใช่อะไร อยากเห็นสปิริตของเจ้าของ เนอร์เซอรี่และตัวผู้จัดการ เป็นไงพี่หมวยเห็นแบบนี้แล้วเจ็บปวดไหมฮะ
ค่ะลูกเล็ก
โอ้เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้จัดการเนอร์เซอรี่คุณนาฏระดาพร้อมกันครับ
ค่ะ
น้องไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ค่ะ โรงเรียนเขาปิดในช่วงงานเทศกาล ก็เลยมากับคุณย่าซึ่งเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่ ก็ได้พูดคุยกับทางผู้ปกครองแล้ว ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยเขามีเมตตาสูงมากเลย เราอะต้องขอโทษจริงๆ จะปรับปรุงในสิ่งที่ที่พลาดไปแล้วเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ส่งกำลังใจมาให้เนี่ยค่ะ เราเราก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เราทำพลาดไป หัวอกเดียวกัน แก้วตาดวงใจของทุกคนเขาก็ต้องมั่นใจในตัวเนอร์เซอรี่ที่เขาเอาลูกเขามาฝาก
นี่แหละครับก็อยากจะฝากทุกเนอร์เซอรี่ทั่วประเทศเลยนะครับว่าหนึ่งให้เอาใจใส่และที่สำคัญเมื่อสักครู่ที่เรานำเสนอไปที่เห็นมีการเตะเข่าอะไรต่างเพื่อต้องการเป็นอุทาหรณ์ไม่ได้ไม่ได้นำเสนอความรุนแรงนะต้องการบอกสิ่งนี้ก่อนครับ
อืม ค่ะเด็กผู้ชายที่เหมือนกับไปเตะน้องเนี่ยนะคะก็คือเกือบจะสี่ขวบ
ครับครับ โอ้โห
ค่ะแต่ว่าเด็กเนี่ยบอกว่าเป็นการหยอกน้องเล่น
โอ้โหแต่หยอกแรงมากเกินไป
ค่ะทางเนอร์เซอรี่ก็บอกว่าตอนนี้ตักเตือนเด็กแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเพิ่มความเข้มงวดคือเลี้ยงเด็กนี่คลาดสายตาไม่ได้เลยนะคะ
ครับ สำคัญแล้วบอกว่าไอ้สุภาษิตไทยที่บอกว่าจับปูใส่กระด้งเนี่ยไม่ได้เลยสำคัญมากเลยยิ่งถ้าอยู่บ้านตามริมน้ำแล้วยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นอุทาหรณ์เรื่องอย่างดียิ่งเลยเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เห็นว่าพี่หมวยมีเรื่องของรถไฟฮะอยากจะฟังฮะ
ใช่ค่ะเมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะคะที่ฉะเชิงเทรารถไฟชนกับรถบัสค่ะปรากฏว่าล่าสุดไปเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ครับ ที่ไหนครับ
เป็นรถไฟที่เพชรบุรีเขาย้อยค่ะเป็นรถไฟชนกับรถเก๋งให้ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าโตโยต้าสีขาวคันนี้กำลังจะข้ามทางรถไฟ นี่นะคะพยายามที่จะข้ามมา แล้วขบวนรถไฟค่ะ นี่กรุงเทพสุราษฎร์ธานีเป็นรถไฟด่วนพิเศษ พุ่งเข้ามาชนนะคะ รถโตโยต้าสีขาวเนี่ยจอดพลิกตะแคงหลังคาไปฟาดกับเสาตอหม้อก่อสร้างจุดนี้เป็นบริเวณที่มีการก่อสร้างอยู่เป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟก็ยังไม่มีไม้กั้นคือคนที่ผ่านเส้นทางแถวนี้ต้องสังเกตเอาเองจะมีแค่ป้ายเตือนอยู่ข้างๆแล้วทั้งหมดในรถคันนี้มากันสามคนค่ะ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งคาดว่าน่าจะไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยร่างกระเด็นออกมานอกตัวรถส่วนอีกสองคนก็คือคนขับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งทางกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะทั้งหมดเป็นพนักงานของโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวแห่งหนึ่งในพื้นที่สมุทรสงครามห่างจากจุดที่เกิดเหตุนี้เพียงแค่ห้ากิโล
ครับ
ก็คาดการณ์ว่าคนขับน่าจะมองไม่เห็น
ครับ
รถไฟที่กำลังพุ่งเข้ามา
สิ่งสำคัญคืออยากให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเอาจริงเอาจังเสียทีก็คือควรจะติดตั้งไม้กั้นรถไฟแล้วก็มีไฟส่องสว่างแต่บางคนก็บอกเอ๊ะแม้กระทั่งมีไม้กั้นรถไฟบางคนก็ฝ่าฝืนเลียบไปจนได้เหมือนกันเรื่องนี้ฮะมันสองแง่สองมุมเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นวินัยการจราจรที่ทุกคนต้องมีแล้วก็ถ้าการรถไฟสามารถที่จะดูแลจุดตัดทางรถไฟทางลักผ่านได้ดีขึ้นน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุ
ถูก ถูกฮะ ครับ ครับ สำคัญมากเลยกับวิงวอนการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยฮะแล้วก็ภาครัฐเอาจริงเอาจังระดมเลยฮะติดตั้งซะส่วนถ้าใครฝ่าฝืนก็ต้องลงโทษสถานหนักเช่นเดียวกันครับ
ค่ะคือเรายังเสียใจกับคดีที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราที่รถไฟชนกับรถบัสแล้วมีผู้เสียชีวิตสิบเก้าราย
โอ้โห ถูกฮะ ครับ
ยังไม่ทันไรในสัปดาห์เดียวค่ะก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย อย่างเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเทราค่ะผ่านมาครบหนึ่งอาทิตย์
ครับ
มีการทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้และที่สำคัญที่อยากให้พี่สงกรานต์ช่วยแนะนำก็คือเรื่องสิทธิ์
ครับ อ่า
ของครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบได้รับบาดเจ็บ
ครับ ครับ
ครอบครัวของคนเสียชีวิต
ครับ
จะมีสิทธิ์อะไรบ้าง
ก็คือต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับที่ใครที่เป็นทายาทของผู้ตายทุกรายท่านฟังทางนี้ ท่านรีบไปขอบันทึกประจำวันจากพนักงานสอบสวนนะครับเจ้าของคดีในพื้นที่ของฉะเชิงเทราหลังจากได้หลักฐานหนึ่งบันทึกประจำวันสองเอ่อได้หลักฐานใบมรณบัตรสามคือภาพถ่ายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งสำเนาคู่มือจดทะเบียนรถยนต์คันที่เกิดเหตุถามเอาไปทำไมฮะเพื่อไปตรวจสอบว่าใครคือผู้ประกอบการรถยนต์คันนี้เนื่องจากเงินเยียวยาตามสิทธิ์ของประกันเนี่ย บางครั้งเขารู้สึกว่าน้อยเกินไปท่านสามารถฟ้องเอากับตัวผู้ประกอบการได้ฮะบอกณตรงนี้เลยฮะ
หมดเวลาของโหนกระแสแต่เช้านะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ